นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่หกร้อยเจ็ดสิบสามกับชื่อตอนโหลงศพแดง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอย support เราในทุกๆช่องทางก็ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะคลิปนี้ขอแค่คนละหนึ่งคอมเมนต์เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ยามบ่ายนะครับเมืองมณฑลเหลียงไม่ไกลจากรถม้าล่องเมฆาอยู่เฉิงไห่ใช้เวลาตลอดทั้งเช้าเพื่อดูดซับพลังจากหัวใจของไซเหยาที่ได้รับมาจากผู้เป็นอาจารย์เมื่อซึมซับพลังชีวิตครึ่งหนึ่งนั่นก็คือหกร้อยปีสำเร็จเขาก็ถามออกมาด้วยความสับสนท่านอาจารย์ทำไมท่าน ต้องเก็บหัวใจอีกครึ่งหนึ่งไว้กันก่อนที่ลู่โจจะได้ตอบสือวูยาพูดออกมาเสียก่อนหัวใจของไซเหยาไม่ได้ช่วยให้พวกเราเอาชนะขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่โดยตรงได้ในบรรดาสาวกของพวกเรามีเพียงศิษย์พี่หกและท่านเท่านั้นที่สูญเสียพลังชีวิตไปถ้าหากพวกเราพึ่งพามันมากเกินไปคงจะเสียเปล่าพวกเราควรเก็บส่วนที่เหลือเอาไว้ใช้กับพลังอวตารเก้ากีบอยู่เฉิงไห่ได้ฟังแบบนั้นก็เข้าใจ ถ้าหากเป็นแบบนั้นข้าขอฝากอีกครึ่งหนึ่งไว้ให้กับศิษย์น้องหกก็แล้วกันเย่เทียนซินที่ยืนอยู่ใกล้ๆพูดขึ้นศิษย์พี่ใหญ่ในเมื่อท่านกำลัง ในเมื่อท่านกำลังเดินทางไปยังต่างแดนท่านควรที่จะเอาหัวใจนั่นไปมากกว่าข้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกลู่โจที่ได้ฟังแบบนั้นก็พูดขึ้นหัวใจของปลาสีแดงสามารถฟื้นอายุไขได้สิ่งที่เจ้าควรทำก็คือเรื่องของตัวเองสุดท้ายแล้ว หากต้องการลู่โจสามารถไปที่หุบเขาลึกเพื่อที่จะจับปลาสีแดงขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาได้แต่สำหรับหัวใจของไซเหยามันไม่ง่ายแบบนั้น ข้าเข้าใจแล้วรถม้าพร้อมแล้วท่านอาจารย์ศิษย์พี่ใหญ่เชิญทางนี้หมิงซื่ออินพูดทุกคนขึ้นรถม้าหมิงซื่ออินเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นไปศิษย์พี่ใหญ่ข้าจะเป็นคนคุมพังงาเองข้าจะแสดงทักษะในการขับที่ฝึกมานานให้ท่านดูในตอนนั้นนะครับยู่เฉิงไห่ขมวดคิ้วหืมมันเป็นคำพูดที่แสดงถึงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัดหมิงชื่ออินที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจความหมายดีเขาโค้งคำนับศิษย์พี่ใหญ่ถ้าหากท่านให้เกียรติควบคุมเองข้าก็คงมีแต่หลีกทางให้อยู่เฉิงไห่นะครับเดินไปที่พังงาก่อนจะพูดออกมาเจ้าคิดว่าการควบคุมพังงารถนี้เป็นเรื่องเล่นๆอย่างนั้นหรือไงกันการควบคุมพังงารถม้าน่ะเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนี่มันไม่ใช่อะไรที่จะเชี่ยวชาญกันในข้ามคืนหรอกเจ้าจงเน้นไปที่ความมั่นคงและราบรื่นในการเดินทางเมื่อลอยขึ้นนะครับ ในเวลานี้ยู่เฉิงไห่ก็ดันฝ่ามือไปข้างหน้ารถม้าล่องเมฆาทะยานไปในหมู่เมฆไม่นานรถม้าล่องเมฆาก็มุ่งหน้าไปยังคูสวรรค์เพิ่มความเร็วขึ้นเร็วขึ้นและเร็วขึ้นไม่กี่อึดใจเท่านั้นนะครับมันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดสมาชิกทุกคนของจินติงซานต่างก็ขยี้ตานะครับที่ได้เห็นการเคลื่อนที่ของรถม้าผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบควบคุมรถม้าข้าเกรงว่าจะมีแต่จินติงซานเท่านั้นที่จะทำอะไรแบบนี้ได้หวางซื่อเจียได้แต่ส่ายหัวแม้แต่ผู้นำทางยังแม้แต่ตำแหน่งผู้นำทางยังถูกช่วงชิงไป ถึงหมิงซื่ออินจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเจ็ดกีบนะครับแต่เขาก็ยังเด็กนักข้าแน่ใจเลยว่าในอนาคตเขาต้อง สืบทอดตำแหน่งที่ไม่ด้อยไปกว่ายู่เฉิงไห่แน่ข้าเห็นด้วยสิ่งที่ทำให้เขาน่าสุดน่ากลัวที่สุดไม่ใช่พรสวรรค์แต่มันคือวิธีการมากมายของเขามากกว่าน้อยคนนักที่จะรู้ว่าเมื่อไรควรเดินหน้าและเมื่อไรควรเจียถอย แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ที่มีพลังอวตารจิตกลีบแต่ก็ยังห่างชั้นกับยู่เฉิงไห่มาก รถม้าล่องเมคานะครับหายไปจากสายตาของหวังซื่อเจียและเจียงอาเฉียนที่กำลัง บิดตัวอย่างเกียจคร้านโอ้ยเจียงอาเฉียนถูกฝ่ามือที่เผลอท่านอาจารย์ท่านตีข้าทำไมข้าทำอะไรผิดหลี่จิงยี่อดไม่ได้ที่จะยิ้มตามเจ้ายิ้มอะไรกันเจียงอาเฉียนถามอย่างไม่พอใจก็เปล่านี่หลี่จิงยี่หันกลับก่อนที่จะจากไปเจียงอาเฉียนมองไปที่รถม้าก่อนจะพูดขึ้นข้าคงเป็นคนเดียวในใต้หล้านี้สินะที่สติดีอยู่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับรถม้าลอยฟ้าก็พุ่งผ่านคูสวรรค์ไปอย่างง่ายดายมันกำลังมุ่งไปยังเหวลึกอีกครั้งเจ้าต้องปรับสมดุลแทนที่จะใช้พลังของตัวเองอย่างสิ้นคิดเจ้าต้องตัดสินใจเมื่อว่าเมื่อไรควรเติมพลังและเมื่อไรควรลดพลังถ้าหากรถม้าไต่ขึ้นคูสวรรค์เจ้าต้องเพิ่มพลังเพื่อเร่งความเร็วเมื่อรถม้า ลอยอยู่เหนือคูสวรรค์เมื่อนั้นเจ้าต้องผ่อนพลังเพื่อ ทำให้รถนั้นมันไหลลงช้าในตอนนั้นเอง ในตอนที่ลงเองก็เช่นกันเจ้าไม่ควรควบคุมรถม้าเร็วเกินไปและสิ่งที่ และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือการร่อนจอดลงสู่พื้นการลงสู่การลงสู่พื้นจะต้องคงที่ศิษย์น้องสี่เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหมหมิงซื่ออินและสาวกคนอื่นพูดไม่ออกเออศิษย์น้องสี่เจ้าเข้าใจใช่ไหมเออข้าข้าเข้าใจแล้วการได้ฟังท่านมันดีกว่าเรียนรู้จริงๆมันได้ มันดีกว่าเรียนรู้ เองเป็นสิบสิบปีจริงๆหมิงซื่ออินรีบตอบอยู่เฉิงไห่พูดต่อและก็เพราะการควบคุมรถม้านี่แหละจะทำให้เราสามารถควบคุมลมปราณได้ง่ายขึ้นการควบคุมรถม้าทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นแน่ทุกคนพยักหน้านะครับทุกคนกำลังทำเหมือนว่าได้ซึมซับบทเรียนหลังจากลู่เฉิงไห่พูดจบเขามองไปที่ลู่โจท่านอาจารย์ท่านมีอะไรที่เสริมไหมลู่โจพูดออกมานะครับคำอธิบายของเจ้ามันถูกต้องแล้วขอบคุณครับท่านอาจารย์ ชูหงกงเห็นสีหน้าพึงพอใจของผู้เป็นอาจารย์นะครับตัวเขาได้แต่สงสัยว่านี่เป็นการเยินยอระดับสูงชูหงกงไม่แน่ใจว่ามันคือความตั้งใจของศิษย์พี่ใหญ่ที่ต้องการคำชื่นชมไหมแต่เมื่อเห็นสีหน้าการแสดงออกที่เข้มงวดของยู่เฉิงไห่ตัวเขาก็อดไม่ได้ที่จะประทับใจอยู่ดีตวนมู่เซิงมองไปที่พังงาก่อนที่จะอุทานออกมาถ้างั้นสิ่งที่ศิษย์น้องสี่เคยบอกข้าก่อนหน้านี้ก็เป็นความจริงอย่างนั้นสินะหมิงซื่ออินอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างภาคภูมิก็ข้าบอกแล้วไงข้าไม่เคยโกหกท่านหรอกนะศิษย์พี่สามการควบคุมพังงารถม้าเป็นการฝึกรูปแบบหนึ่งศิษย์พี่ใหญ่ท่าน ศิษย์พี่ท่านนะต้องเดินทางอีกยาวไกลถ้ายังไงข้าจะรับช่วงต่อเองไม่ข้าจะควบคุมเองตวนมู่เซิงรีบโยนหอกก่อนที่จะวิ่งไปยังทางหมิงซื่ออินหมิงซื่ออินนะครับรับหอกก่อนที่จะเซไปด้านหลังตวนมู่เซิงเดินไปด้านหน้าก่อนที่จะควบคุมพังงารถม้าแทน พลังที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันทำให้รถม้านะครับก็เกิดความ อ่าสั่นคลอนแต่หลังจากที่ต้วนมู่เซิงสวมพลังเสริมพลังเข้าไปรถม้าก็กลับมาที่มั่นคงอีกครั้งสม่ำเสมอมั่นคงอยู่เฉิงไห่ดูกังวลเล็กน้อยศิษย์พี่สามท่านควบคุมรถม้าหลายหนแล้วทำไมถึงไม่เก่งขึ้นเลยหยวนเอ๋อพูดออกมาด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจเฮ้เฮ้แค่ความผิด ครั้งเดียวตัดสินอะไรไม่ได้หรอกนะไม่นานภายในรถม้าดังกึกก้องไปด้วยเสียงหัวเราะรถม้ายังคงเคลื่อนที่ลงมาใกล้กับเหวลึกทุกคนลงจากรถม้าเอาโลงศพสีแดงมาต่อจากนี้มันจะเป็นพาหนะชื่ออย่างชื่ออย่างโลงศพฟังดูไม่มงคลเสียเลยจริงๆหมิงซื่ออินโบกมือศิษย์พี่พูดมีเหตุผลจูงกงพูดโสพูดเสริมโจจีเฟิงและฟานสงเอาโลงศพอยู่เฉิงไห่มองไปที่มันก่อนจะสูดหายใจท่านอาจารย์ไม่ต้องห่วงไปข้าจะพาศิษย์น้องรองกลับมาอย่างปลอดภัยแน่ การเดินทางครั้งนี้จะต้องรอบเล้นคิดให้ถี่ถ้วน ก่อนตัดสินใจพวกเจ้าทุกคนควรเรียนรู้จากเจ้าสิหลู่โจพูดแม่ทุกคนนะครับถึงกับมองไปที่หมิงซื่ออินเลยพวกเขาจะไร้ยางอายเหมือนกับหมิงซื่ออินได้อย่างนั้นเหรอ แม้จะไม่เห็นด้วยกับคำพูดนะครับแต่ทุกคนก็พยักหน้าตอบรับผู้เป็นอาจารย์ พวกเราเข้าใจแล้วหมิงซื่ออินเขินอายนิดหน่อยนะครับเขาที่ได้รับคำชมได้แต่เกาหัวข้าจะจดจำคำสอนของท่านอาจารย์เอาไว้ท่านอาจารย์อยู่เฉิงไห่ตอบกลับมาก่อนหันมามองลาก่อนนะทุกคนทุกคนรีบโค้งคำนับอยู่เฉิงไห่ยกมือและแล้วโลงศพแดงก็ร่วงหล่นลงไปในหุบเหวลึกแสนฟุต อยู่เฉิงไห่ผลักเท้าของตัวเองออกจากพื้นนะครับเขาโค้งคำนับก่อนที่จะดำดิ่งสู่เหวดำดิ่งลงสู่เหวด้วยความเร็วสูงสุดอยู่เฉิงไห่ร่อนลงบนโลงศพก่อนที่จะดิ่งลงสู่เหวที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดโลงศพสีแดงจากไปแล้วไม่มีใครเลยที่จะรู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ลู่โจได้แต่มองตามอยู่นานก่อนที่จะพูดกับทุกคนเอาล่ะ กลับกันได้แล้วอยู่เฉิงไห่นะครับอยู่ที่โลงศพก็ได้ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆหลังจากฟังคำเตือนของซือวูหยาเขาก็เตรียมใจที่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายเขาจำได้ดีถึงวิธีการรับมือกับความมืดมิดที่ไร้ซึ่งที่สิ้นสุดและวิธีการเอาตัวรอดบนน้ำสีดำอยู่เฉิงไห่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกสักพักเพราะแบบนั้นเขาจึงได้แต่หลับตาลง และหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงยู่เฉิงไห่ก็เริ่มลืมตาอีกครั้งนอกจากเสียงสายลมที่พัดผ่านสิ่งเดียวที่ยู่เฉิงไห่เห็นก็มีเพียงแต่ความมืดมิดเมื่อแงนมองฟ้าก็เช่นกันยู่เฉิงไห่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดเขาจำได้ว่าซือวูหยาเคยบอกวิธีการเอาตัว รอดจากแรงดึงดูดลึกลับใต้เหวแต่ก่อนที่ได้เจอกับแรงดึงดูดอยู่เฉิงไห่นะครับเลือกที่จะหลบตาหลับตาอีกครั้งคงจะมีแต่การนอนนี่แหละที่ทำให้เขานั้น รอดจากความเบื่อหน่ายนี้ไปได้ไม่มีใครรู้เลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่จู่ๆอยู่เฉิงไห่สัมผัสได้ถึงแรงดึงดูดลึกลับจากเบื้องล่างเมื่อสัมผัสได้เขาก็เตรียมพร้อมในทันทีการตัดสินใจพักผ่อนก่อนที่จะเป็น ก่อนที่จะลงเหวลึกถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกสภาพจิตใจของเขาแทบไม่ได้รับผลกระทบการพักผ่อนทำให้ตัวเขากระปี้กระเป๋าอยู่เฉิงไห่มองรอบๆตัวเขาพบกับเหตุการณ์อันตรายมาโดยตลอดแต่ถ้าจะเทียบกับเหตุการณ์ทั้งหมดกับสิ่งที่เจอในตอนนี้ประสบการณ์ทุกอย่างล้วนไร้ความหมายสุดท้ายแล้วมีเพียงแค่ความมืดมิดเท่านั้นที่ตัวเขามองเห็นอยู่เฉิงไห่ใช้ฝ่ามือสีทองส่องสว่างรอบตัวกำแพงเหวที่เคยสังเกตนะครับมันที่เคยสังเกตเห็นด้านบนหายไปแรงดึงจากด้านล่างเพิ่มมากขึ้นอยู่เฉิงไห่ไม่ฝืนต้านแรงดึงเขาเลือกที่จะเร่งความเร็วในการดำดิ่ง เพื่อไม่ให้เสียเวลายู่เฉิงไห่เลือกที่จะยกฝาโลงก่อนที่จะเข้าไปในนั้นยู่เฉิงไห่ใช้พลังปราณคลุมโลงสีแดงเอาไว้ก่อนที่จะดำดิ่งลงไปอีกครั้งภายในความมืดอันไร้พรมแดนยู่เฉิงไห่ได้นอนอยู่ในโลงศพสีแดงเขาใช้มือข้างหนึ่งนะครับเอาฝักดาบยืนยาวถือเอาไว้ด้วยส่วนมืออีกข้างกดไปที่ฐานของโลงศพมันเป็นการส่งพลังให้กับโลงศพที่เป็นพาหนะนั่นเองหลังจากนั้นไม่นานสู่ตุบ เสียงโลงศพกระทบกับผิวน้ำก็ดังขึ้นอยู่เฉิงไห่รู้สึกยินดีฮะมาถึงแล้วสินะ อยู่เฉิงไห่นะครับยกฝักดาบขึ้นทันใดนั้นเองฝักดาบก็ส่งเสียงออกมา มันเป็นเสียงที่เกิดจากพลังสุดท้ายแล้วน้ำสีแดงนะครับ สุดสุดท้ายแล้วมันก็นำทางโลงศพสีแดงไปยังทิศทางที่เขาต้องการ ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็มาดูต่อกันในตอนหน้าว่ายู่เฉิงไห่ของเราจะต้องพบปานกับอะไรบ้างในขณะที่เดินทางไปในส่วนของดินแดนถังหรือก็คือโลกของดอกบัวสีแดงวิธีการไปยังดินแดนดอกบัวแดงนั้นมันมีมากกว่าหนึ่งทางถ้าอิงจากความรู้ที่เราเคยได้ยินจากที่ยู่ฉางหลงได้ฟัง จี้เฟิงซิงนะครับอธิบายเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูว่ายู่เฉิงไห่นั้นจะจับพลัดจับผลูไปยังทิศทางไหนไปยังถ้ำที่ไร้ซึ่งที่สิ้นสุดเหมือนกับในส่วนของยู่ฉางหลงหรืออาจจะเอ่อไม่สิอาจจะ มาในรูปแบบไหนนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะไปในทิศทางเดียวกับ รูปแบบของยู่ฉางหลงที่เคยมาหรือเปล่ามันมีทั้งแบบทะเลแบบถ้ำนะครับโอ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีวิธีไปกี่ทางเอาเป็นว่าต้องมาช่วยลุ้นเลยครับตอนนี้ก็สิ่งเดียวที่คาดหวังก็คืออยากให้ยู่เฉิงไห่นะครับไปถึงโลกดอกบัวแดงเร็วๆตัวเขานั้นแข็งแกร่งและมาพร้อมกับอาวุธระดับว่างเปล่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าเขาจะพ่ายแพ้กับใครง่ายๆเพราะฉะนั้นมันแน่นอน มาดูกันนะครับความเดือดดาลของยู่เฉิงไห่ที่จะตามหายู่ฉางหลงในโลกของศัตรูวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ